อันนี้พี่ชัยไอ้สว่านมาร์กตัวดำของเราไปไหน
คือตัวแดงครับตัวแดงก็อยู่บ้านพี่รอมเอ้ยอยู่บ้านพี่รอมผมเอามาแล้วนี่ไงครับแต่บล็อกเบอร์แปดอ่ะ
มันมัน
อ้าวใครไปถอดออกจากบล็อกเรา
มัน
ครับผมเลยไปเอาบล็อกมา มันจะยาวไงเบอร์แปดมันก็จะมันเต็มแกนมันจะยาว
ตัวกลางกาแฟตรงเลยตัวกลาง
ของครัวกลางก็มี
กินเลยนะ
โอ้โห
กลาง
เดี๋ยวต้องลองชิมดูแล้ว
กลางไปกินเนี่ยนี่กินดิกาแฟอร่อยนะ
ครับ
อร่อยอร่อยด้วย
ครับผม
อร่อยมาก
อร่อยธรรมดาอร่อยอร่อย
ครัวกลางจำปาดง
ไม่อร่อยอย่างเดียวนะคุณลุง ขยันด้วยทำงานทั้งวัน
สี่กล่องนะครับจากพี่มรกต
ต้มมาดิแล้วอร่อยต้มมาเนี่ยแก้ว
อร่อยหลับสบาย
ป้าป้าป้าส่งให้ลุงสักแก้วนะ
อย่าอย่าอย่าอ่ายายสมอน
สมอน
ยายสมอนมาหรือยังยายสมอนยังไม่มา
ฮะเมื่อเช้าพูดที่ข้าอยู่เรือไปใส่หรอ
ลาสิทธิ์แล้วละมั้งยายสมอน
เห็นก็นั่งอยู่นั่นเมื่อเช้าเนี่ยค่อยลงจากรถแกก็ยกกล้องเลยอ่ะ
จะไปเดินแบบอยู่
สวยอยู่ทำสวยอยู่ เห็นสะบัดผมอยู่สะบัดผมไป
เดินแบบอยู่
ลุงพันธุ์
อ้าวข้างนอกโกโก้กินเข้าไป อันนี้แม่ดากกอกเอ้า
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ก็ได้ด้วย
โกโก้ครับ
ค่ะอุ๊ยดีใจด้วย
ครับ
มีแม่ดาด้วยใครเนาะ
โอ้โห
ของดีนะเนี่ย กาแฟโกโก้กับทีพีคอฟฟี่พี่น้องเอ้ยเอามาผสมกัน match กันเนี่ยโอ้โหอย่าบอกใคร
เอาครัวกลาง
สุดยอดอร่อย
กันเลยอ่ะ
ผมมาไม่ทันวันนี้มีผมไหม
อ้าว
มีของครัวกลาง
ถามลุงถามลุง
ลุงจิมกินในครัวกลางค่ะ
กาแฟเหรอ
มาไม่ทัน
วันละซอง
ลุงลุง
เพื่อสุขภาพเพิ่มความ
พี่ชัยบอกว่าจะเปิดช็อปทีพีแข่งลุง พี่ชัยบอกว่าจะเปิดช็อปแข่งแล้ว
แล้ว
ฟันงอกไหมคะลุง
หางานครับ
มันมันจะวิ่งออกมา
หางานครับ
หางานแล้วครับ งั้นเอามาแบ่งกล่องนึงจะลบคำพูด
จัดไป
เอาใครมาทำเสาค่อยหักเนี่ย
เอา
ครับชงสดๆนะครับผม กาแฟทีพี
เนี่ยป้าป้าไทยบ้านส่งให้ลุงพลป้าแตนไม่เห็นว่าเลยทำไมพี่จิมมี่ต้องไม่ให้ป้าไทยบ้านส่งให้พี่จิมมี่
ใครบอกว่าไม่ให้โทร
ก็วันนั้นไงพี่จิมมี่บอกว่าเจ้าอย่าชงให้ค่อยเด้อเมียค่อยเห็น
เอามาจากไหนมาดิ
เอาแล้ว เอาแล้
มาจากไหน
ว ลุงจิมโดนแล้ว
เอามาแก้วหนึ่งโกโกโก้กาแฟกินไม่ได้ครับ กาแฟลุงเนี่ยกินแล้วไม่ได้เลยครับ กินแล้วหลับ
โอ้กินหลับ
กินแล้วสุขภาพดีไงอยากหลับไง
เพื่อ
กินแล้วได้พักผ่อน
เออกินแล้วก็นอนไง
เอาพ่อแฝดเราหายไปไหนพี่อยู่ไหนมาไป
ผมเอาผมมาแล้วแต่ผมหาของลุงไม่เจอครับ
ก็ไปลุยงานนะครับ ที่บ้านน็อกดาวน์
เวลาเราช่วง
เอาไม่แบ่งกันก่อน
ครับครับผมครับผม
ยี่ห้ออะไรอ่ะของอะไร
อันนี้ของบีบีคอฟฟี่บีบี
โอ้เดี๋ยวเจ้าชงให้ค่อยกินกันแล้วกัน
ได้ได้ได้ครับผมคือถ้าหากว่าเอาสองอย่างนี้มาร่วมกันพี่น้อง
อ๋อโกโก้หนึ่ง coffee หนึ่ง
แมนมันจะเข้ากลมกล่อมเลยนะ
รสชาติ
อ่ารสชาติมันจะมีความรู้สึกแบบว่าอู้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วแซ่บพี่น้องเลย
เสียง
โกโก้ยังไม่ได้กินเลย
คือแบบ
เสียงแตงเสียงแตง
คือโกโก้เขาจะมีความหอมในตัวเป็นเอกลักษณ์เนาะแล้วก็ทีพีคอฟฟี่ก็เป็นความหอมอีกแบบหนึ่งเพราะเขาเอามา match ใส่กันมาส่งใส่กันเนี่ยโอ้โหพี่น้องเลย
เนาะ
เออหน้าลิ้มลองหน้าค้นหา
เสียง
เออ
เสียงเจ้าคือแหบแท้
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าสองหกศูนย์หกสามสองสี่สองห้าหกสี่สี่ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ห้าแปด
โอ้ยเนาะ
ผ่านยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะพี่น้องเนี่ยนะครับเออ
จำได้คือเล่าวะ
ทีพีสกินออฟฟิเชียลพี่น้อง เพื่อเป็นการเพิ่มกำลังอกกำลังใจทางคุณลุงคุณป้าเนาะลุงพลป้าแตนซึ่งเพื่อนต้องมีภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างที่หนักหนาสาหัสมากกว่าเราอะนะก็หนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งกำลังใจหนึ่งกล่องกับพี่น้องฝากในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยขอบคุณครับผม
เอามาให้ซิมนี้โกโก้
ได้ได้ด้วยความยินดีครับผม
จากซองก็ได้เอาซอง
ตัวไหนน้องโกโก้เนาะ
ดูข้างกล่องดูข้างกล่อง
ได้ได้เลย
วันนี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะยังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาเนี่ย
อ่ะพี่หนึ่งมอบพี่หนึ่งมอบ
ไม่ได้แกะไม่ได้กิน
ยายสมอนนะครับผม
สวัสดีคุณค่ะจาก
ทำไมได้อะ
โอ้ขอบพระคุณค่ะขอบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ที่ซื้อโกโก้ให้สมอนชาแนลนะคะสองกล่องแล้วก็วันนั้นก็ฝากมาให้กับเบนกล่องหนึ่งเอฟหนึ่ง
อันนี้เมย์กำลังชงนะครับผม
โกโก้ผสมกาแฟ
เออลุงก็กินแบบนี้นะเมื่อเช้านี่ก็ผสม วันนี้แก้วสองแก้วแล้วลุง <laughs> เดี๋ยวเราสูตรผสมสูตรผสม
อันนี้เรากินหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยได้ได้พี่ได้ ลุงกินประจำลุงกินประจ
อันนี้กาแฟผสมโกโก้
เข้ากันได้ดีบ่คะ
ำมาต้องเป้าเอาให้หน่อย
อืมแซ่บแซ่บ
ลองกันนะครับผมโกโก้โกโก้กับกาแฟสูตรของลุงพันธุ์บอกว่าต้องผสมกันนะครับถึงจะอร่อย
อ่านะครับพี่เสือก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแล้วก็จะลองการกินกาแฟผสมโกโก้นะทุกคน
อ๋อชงให้พี่หนึ่งกิน
โอ้
น่ารักมากเลย
ต้องป้อนแล้วแหละ ต้องป้อนแล้วแหละ
คนดังคนดัง
พี่เหน่งถึงกับหน้าแดงเลยนะครับ น้องเมย์จะป้อนแล้วอ่ะป้อนเลยป้อนเลยป้อนเลย
น้องเมย์ สีภรรยา
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
สามีครับ
หอมเลย
ป้าไทยบ้านมาป้อนพี่จิมมี่
เอา
อ้าว
ไม่จบเลยเนี่ย
เมย์ป้อนพี่เหน่งไม่มีดราม่าแต่ถ้าพี่ป้าไทยบ้านเป็นไง
งานเข้าเลยนะ
เอาหลังไม่กล้าแซวแล้ว
จะให้ป้อนบ่เนาะถ้าลุงจิมให้ป้อนก็ไปทางบ้านก็จัดเลย จัดให้ร้อนไปเหรอคะ
เอาพวกเราไปเถอะเพิ่นจะหอมกันแล้วไป
ยังไม่ถึงเลย
เติมน้ำอีกนิดนึง
เติมน้ำน้ำเย็นจะได้ไม่ร้อนมาก
อ่ะพี่เหน่งชิมโกโก้กาแฟ
นี่ช็อตนี้ช็อตเด็ดเลยนะ
ชิมนะชมชิมครับ โอ้โหยอดจะขึ้นมาตอนนี้ล่ะ
สูตรผสม
อืมอร่อย อร่อย
อร่อยเหรอ
มัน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 หวาน
หวานมันนะ
อันนี้โกโก้กาแฟต่างจาก
ครับเข้มข้น
ต่างจากไม่ผสมยังไง
ฮะไม่ไม่ผสมก็ <laughs> ยังไม่เคยกินไงกาแฟ กินแต่โกโก้ไงเออเพราะผมไม่ค่อยกินกาแฟอืมแต่โกโก้ผมกินอยู่
ไม่ใช่โคกาแฟ
มันมันครับอร่อย
โคโกโก้ไม่ใช่โคกาแฟ
การันตีเนาะแสดงว่าสุดยอดเนาะสูตรนี้เนาะ
สูตรผสม
ใช้ได้เลยใช่ไหม
น่าจะมีปลาท่องโกเนาะ
ง่ายไง
รู้สึกกินแล้วรู้สึก
อยากกิน
อุ่นขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวไปหัด เดี๋ยวไปหัดทำปลาท่องโกกันนะ เดี๋ยวจะขายจะทำขาย
อันนั้นอะไรนะ
อยากได้ปลาท่องโกร้อนๆกับกับนมอ่ะ
กาแฟอันนี้กาแฟผสมโกโก้
ข้าวเหนียวแจก
ไม่เหมือนกันเหรอไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อันนี้กาแฟผสมโกโก้ อันนี้โกโก้ผสมกาแฟ ก็คือของของพี่เมย์น่ะโกโก้เยอะกาแฟน้อย ของผมนี่กาแฟไอ้โกโก้เยอะ กาแฟ
ของเมย์ใส่อย่างละซอง
เหรอ
เท่ากันอัตราส่วนเท่ากัน
อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันเหรอ
กันคนละหนึ่งซอง.